Five, four, three, two, one.
โทษครับคีย์ผมลืม
With its complement of cannons, it can. Wait. Who are those intruders? Since with its complement of cannons, it can. Wait. Who are those intruders?
Tormenting Ray.
I am out of range.
Ensnaring Shadows. Ensnaring Shadows. Ensnaring Shadows. Switch Tormenting Ray. Tormenting Ray.
The Order of Night is trying to steal the flagship!
Go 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 go.
ตอนนี้ผมวิ่งช้าเลย
Abyssal Health.
Secure the deck! We need to gain control of the ship!
Ensnaring Shadows.
Airships approaching! Be careful, outsider. Those aren't ours.
Your ascension is complete.
เด็กเข้าอันเดี๋ยวก่อน หาอะไรก่อน คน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 
นะ
ผมไปกดเอ็น
อะไรนะ
พี ซี ตัวหนึ่งเข้าแล้วมันเอาออกมานอกดันเลย
ฮะ
They've got us surrounded.
ตรงนั้นนะบินบินไปนั้นเดี๋ยวซัมมอน
ไปนั่งก่อน
เรือบิน
อ่าเครื่องบนเรือแล้ว
อ่ะได้แล้วใช่ไหมอ่าโอเค
พอมันเข้ามาในดันมันเข้าบนเรือเลย
อ่าใช่ใช่ นะ
พี่ไปอยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้พี่แบงค์หลุดไปไหนครับ
นอกดัน
เดี๋ยวอยู่แท้งหน่อยไหม
อุ๊ยแทง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า อยู่เลย
No time to rest. Head to the next ship and defeat the crew.
Only one more ship and the Dawnbreaker is ours again.
อ่า
เฮ้ย จะต้อง
Your ascension
อ่ะทำไมเราเหมือน
is complete.
Abyssal Howl.
อ๋อโอเค อยู่ด้วยกันละ
Bursting Cocoon. Plantarati Bomb.
We have learned to embrace the dark. Be not afraid. Let it
สี่สามสองหนึ่งไม่ไม่กล้าพูก่อนแทงอะเดี๋ยวตาย
The night guides me, empowers me.
Obsidian Beam.
ดีม
The shadows bless you. Let night be
Collapsing
Your ascension is complete.
Feel night's embrace.
Burning Shadows. Obsidian Beam.
แทงต้อง defensive นะตอนบีม โดนหนักตลอด
มันมันบีมันมาพร้อมกับ ไอ้แทงบัสเตอร์
She's lost control of her magic. Get out of there!
ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บนะ
โอ้ขอโทษ
The shadows bless
ลากออกอีกนิดนะเดี๋ยวอ้อมหลังไม่ได้
ผมพยายามแล้วอุ๊ย
อ่ะเดี๋ยวชุบ
เมื่อกี้ผมกด defensive ไม่ทัน
อย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะ เกิดได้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 
พี่ยังไม่มีใครช่วยผมเลย
เอ้า
เอ้า
Feel night's
ลากกัน
โอ้ยเราก็ยืน
Collapsing night.
ลากออกอีกครับลาก
โทษผมขอโทษ
Your ascension
โอ้ย
โอ้โน
is complete.
เข้าไปยังไง
อ่ะเดี๋ยวผมโดดออก
Defensive
อุ้ย
แทงต้อง defensive
รีบสิผมหมด
เลือดน้อยด้วยแหละอืม
ฟัชชีกับผมแล้วสองคน
ดีเป็นสี่หมด
Collapsing night.
เออ
หมดเกลี้ยงเลย
Claim
แรงจริง
ตรงนี้มีหมวกด้วย
มันจะเล็งคุณวัชรินทร์คนหนึ่งกับอีกอันผมไม่แน่ใจมันตรงใจเล็ง healer หรือเปล่าหรือมันสุ่ม melee คนหนึ่ง
ผมเห็นมันชอบเล็งผมมากมากผมต้องไป
งั้นน่าจะสองคน
งั้นแสดงว่าคุณวัดกับคุณ
จนอยู่ไกล
คุณเนเน่เอ่อคุณพี่แบงค์ต้องยืนยืนหน่อยห่างหน่อย
You are an outsider. Yes.
หลักๆมันจะ prioritize พวก range ก่อน ถ้า range หนึ่งก็คงเป็น healer
อ่ะผมพร้อมแล้ว
Obsidian Beam.
ถ้าเป็นรีเฟกก็เอาไม่อยู่เลย
Collapsing night.
ไป
Your ascension
Obsidian Beam.
Defensive
Collapsing night.
อีโนตโอ้มันไม่ได้เล็งผมด้วยเหรอ
Burning Shadows. Obsidian Beam.
แสดงว่ามันสุ่ม melee ทีนะคนหนึ่ง
Burning Shadows. Collapsing Night. Obsidian Beam.
Your is complete.
The shadows bless you. Collapsing Night. Collapsing Night. Obsidian Beam. The darkness comes.
อืม
She's lost control of her magic! Get out of there! I feel
เอ้าไปไหนอ่ะอ๋อ
มามันจะมาซ้ายถ้าเราลงมาเร็วก็จะไม่เจอ
Find and defeat them, or we will have to face that commander at full strength.
Black hole. Umbral Barrier. Black hole. Black Edge.
มัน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 เป็นอะไรมันชอบมาหลังผมมันชอบเดินอ้อมมาหลังผม
มีจำนวนมากเลยนั่นแหละ
Your ascension
อัศจรรย์
Black Edge.
is complete.
Black Hole.
พี่วิวโดนอักว่ะ
Black Edge. Black Hole.
หนีเร็วไอ้เด็กน้อย ดีมาก ดีมาก
Ensnaring Shadows. Black Hole.
ผมไม่ต้องลากมันก็ได้เล่นห้องนั้นได้
ตรงนี้แหละ
I am out
ปกติผมเล่นตรงนี้ไง
Terrifying Slam.
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาอีกแพ็คหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
They try to defile us.
เล่นข้างนอกเลยครับไม่ต้องดึงมาก็ได้
อ่าเลยข้างนอก
ข้างนอกมันง่ายมันง่ายกว่า
Tyrannical Barrier.
I need to get closer.
Ashes! There's a lieutenant in my house! Kill it!
Shadowy Decay. Black Edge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 . Shadowy Decay. Black Edge. Black Edge. Black Edge.
Too far away.
Black Edge.
อ่ะวิ่งมาเลย
อ้าวเอาเอา
อ้าว
ไปเอาโค้งล่างเฉย
โล
เออไม่เล่นไม่เล่นตายเลยตายตายไวกว่าตายเลยไวกว่า ไปได้เลยไปเลยไปกว่า
Only the strongest survive.
มันมันไม่ไหว
ไอ้ผมไปรอบนหลังคาก่อนแล้วกัน
มันมาได้ยังไง
They've taken the inn as a foothold, and a lieutenant leads them.
Black Edge. Ensnaring Shadows.
I need to be closer.
มาแล้วนะ
Black Edge. Dark Orb.
แทง
Black Edge.
ไม่ติดอะไรครับอ๋อ
Black Edge.
เอ้า
Dark Orb.
Is complete.
อุ๊ปส์ล่ะ
We've weakened the Nerubians' foothold on the town and their commander.
Umbral Barrier.
I am out of range. I need to target something.
แพทโชว์มาข้างหลัง
โอ้
Umbral Barrier. Umbral Barrier. Umbral Barrier.
Your ascension
Umbral Barrier.
is complete.
Umbral Barrier. Umbral Barrier.
Black Edge. Ensnaring Shadows. Ensnaring Shadows. Umbral Barrier. Ensnaring Shadows. Umbral Barrier. Ensnaring Shadows. Ensnaring Shadows. Black Edge. Dark Edge.
โอ้ย
Terrifying Slam.
เอ โอ อี
Shadowy Decay. Enemy Shadows.
ครับผม
Terrifying Slam.
เอ โอ อี ในหนึ่งวิ
Shadowy Decay.
ไม่ต้องให้ผมก็ได้ให้คนอื่น
Terrifying Slam.
Your ascension.
Dark Edge. Shadowy Decay.
เอ โอ อี
Terrifying Slam. Enemy Shadows.
ขึ้นไปได้เลยนะ
You've saved Mereldar, Champion. We'll drive the remainder of the shadowy lot from the city.
No! They sent the force back up and retaken the
They've sent a force back up and retaken the Dawnbreaker!
Torment interruption. Usher reinforcements.
Your ascension is complete.
Ensnaring shadows. Ensnaring shadows. Usher reinforcements. Torment interruption.
It is too far away.
Usher reinforcements.
I am out of range.
Light of the
อืมเดี๋ยวกลัว บอส
What is that fresh aura?
I cannot attack that.
เอาไปไหมครับ
Expel webs. Rolling acid. Rotten bomb. Corrosive spray. Rolling acid.
โอ้
Expel webs. Erratic bomb. Corrosive spray. Rolling acid.
โอ้โอ้
Expel webs.
โอ้
Expel webs. Rolling acid. Radiant light.
This darkness is deadly. The lamplighter's blessing will keep you safe.
The lamplighter's Safe.
อ่ะมันสามารถไปได้เลยครับ
ไปเลยครับ
ไปเอาแสงสักแห่งแล้วก็ไปก็ได้เลย
แสงสุดท้าย
Five, four,
อันนั้นเนี่ย ลงเลย
ทันเหลือเฟือ
ของฉัน
Acidic eruption. Acidic eruption. Rolling acid.
Your essential
Spinning strand. Dispel webs.
มีในสามวิ
Erosive spray. Rolling acid. Spinnerette strand. Dispel webs. Erosive spray. Dispel webs. Spinnerette strand. Rolling acid.
โอ้ไทม์
My first Keystone Hero.
เดี๋ยว อันแรกเหรอครับพี่แบงค์ ผมว่าพี่ได้ ผมว่าพี่ได้ดันละ อันแรก
ไม่มีใครทำให้เลยไม่ใช่ ตีตีตี
ง่วง ง่วงหรือยังครับ
You've done it, champion.
ต้องไปแล้วครับ
ง่วงแล้วไปแล้วครับ
You've
อาบน้ำแล้วครับเหนียวตัวแล้ว
โอเคฮะ
Azj-Kahet.
โอ้ยผมได้กินปลาโทเสร็จเก็บไว้นะ
ได้กลิ่น
เป็นเก็ตแปลกๆใครเอาไหม
That